ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີເດີ້. ມື້ນີ້ກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ອີກແລ້ວ ບ່າວດາວວ່າ ເອົາອີກແລ້ວໄດນີ້.
ຕາຍຄັກ ຕາຍຄັກຕາຍແນ່
ຕາຍຄັກຕາຍແນ່.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
12,000 ບໍ່?
12,000 ເອີຍ.
ໃຄຕິ 12,000.
ຢູ່ບ້ານກັນ ຫາກະຕາຍໄປຫວ່າງອັນນັ້ນ
ສອງທິດນີ້ເນາະ.
ມາ ມາ ວັນນີ້ມັນເສັດອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ໄໝ້ຈົນວ່າເປັນເຖົ່າ ໂອ້ ໃບພັດຈົນເປື່ອຍ. ໄໝ້ຄັກອີ່ຫຼີລອນ.
ເອົາອັນນີ້ແຫຼະໄປໃສ່ນ້ຳ ມັນຊິໃສ່.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດຊິເສຍເງິນເນາະ.
ເສຍເງິນແມ່ນນີ້ແຫຼະ. ໂອ້
ຢູ່ບ້ານ ລາວວ່າບໍ່ຢາກເວົ້າໂລດ ມັນຫຼາຍຢ່າງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ.
ຄອບຄົວນີ້ມັນຫຼາຍຢ່າງທີ່ສຸດ.
ຢູ່ບ້ານນະກະປ່ຽນໃໝ່ຍົກເຄື່ອງ ອັນນີ້ບວບປະ ປ່ຽນໃໝ່ຍົກເຄື່ອງ ຫາກະໄປຫວ່າງໃດນະ ຈ່າຍເງິນໄປໃຫ້ເຂົາໄປແລ້ວ ບັດເອົາອີກແລ້ວບາດນີ້. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເນີຍ ພໍດີເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງດູ ສາມສີ່ໝາກ ນັ່ງດູຫັ້ນເນີຍ ຈັບເບິ່ງດູບວບນະ. ໂອ້ຍ ນີ້ ອ່ະ ເກັບຢູ່ພື້ນຢູ່ລຸ່ມ.
ເຮົາເຫັນມື້ວານນີ້.
ເກັບໄປໜຶ້ງໃຫ້ນ້ອງນຳ ວ່າໄດ້ແມ່ນ້ອງເທນກໍເອົາໄປ ເກັບໄປແລ້ວ. ທີ່ພີ່ລູກ ທາງພີ່ ໝາກນ້ອຍມັນກໍຍັງໆຢູ່ເນາະເນີຍນີ້ ສອງໝາກນະ ເອົາໂລດລອຍ. ບໍ່ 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 ບໍ່ເອົາເດ້ນະ.
ໃຫ້ອີກໝາກໜຶ່ງ.
ກະເພົາເຮົານະມັນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມື່ອວານທີ່ເຮົາເຫັນນະກໍເຂົາປູກ ບໍ່ແມ່ນເຂົາປູກ ມັນເກີດເອງ ມັນຍັງຢາຍຢູ່ ເຮົາກໍເລີຍເດັດມາ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຜັດຊ້ຳດອກ. ກະເພົາເຮົາຫຼາຍ ຢູ່ຂ້າງສວນ ຢູ່ຂ້າງອັນລຸງ ພີ່ນານີ້ ໝາກນີ້ນະ ມີໝາກໜຶ່ງນີ້ ເຂົາມາເລືອກເບິ່ງດູຫະ ມີມົດແດງນຳ. ມັນຫຼາຍອີ່ຫຼີໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ເນາະ ຢ່າໄປເຮັດໃຫ້ເຄືອມັນຂາດເດ້ນະ. ທາງລຸ່ມນັ້ນ ລຸງກ່ຽວຈະລົງໄປນະ. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ຫຍັບໄປອີກ. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ເຊິ່ງປາຍກ່ຽວ ປາຍກ່ຽວ. ເອີ ເອົາໂລດ.
ໂອ້ຍ
ສຳຄັນເຮົາມາບໍ່ເນີຍ. ບອກເລີຍວ່າກະເພົາເຮົາບໍ່ອຶດ. ແຕ່ວ່າພີ່ນ້ອງວ່າໄປໜຶ້ງໃສ່ປາເດີ ຂອບຄຸນເດີທີ່ບອກ. ດຽວຕ້ອງລອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມນູນີ້. ອັນໃດດີກໍເຮົາກໍເອົາເລີຍ ກ່ຽວປາດເອົາເລີຍ ຕຸດ ໝູນ ໝູນ ໝູນ.
ໄດ້ລະ
นะ โยนแล้วมันอยากซ้ำเลยเด้ หมากบวบอันนี้นะ ตกลงมาเนี่ยแตกโลดเนาะเนย แตกก็บ่อยากแซ่บแล้ว เวลาเฮาไปนึ่งกับน้ำหวานมันออกเบิดนั่นเด้ น้องเนยว่าเห็นบักหลายน่ะ
หมุนมา ทำบอลิง
เทในใส่อีก
ต้นมักสีดา
พอดี พอดีพี่น้อง
ตายเนาะ
เก็บยามเช้า
พี่ พี่ แม่ อุ้ย หมากงุ่ยมัน
คันเฮาบ่นั่นก็บ่มีน้ำใช้ บ่มีน้ำอะนะพี่น้องเอ้ย จำเป็น
จำเป็นที่มันมาก
ทุกอย่างอยู่ที่น้ำหมดเลย
ไหม้คักจนเป็นเถ้ากัน
นี่ก็หากะซ่อมไปหว่างหั้นเนาะดาว
แม่น ซ่อมน้ำลง
ซ่อมไปหว่างหั้นก็เบิดหลายเติบได้ ซื้อท่อซื้อหยังมาเนาะ
ตายอีกแล้ว
ตายอีกแล้ว เงินนี่แบบว่า
เบิดเลยนะ
แบบว่าบ่อยู่เลยนะ
นี่แม่
บ่เรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่ง ต้องได้เสียแน่นี่ ต่ำๆ นี่เลย อันน่ะ
อุ้ยอุ้ย มื้อนี้เฮาเห็นเดี๋ยวเฮาจำบ่ได้
ตื่นมา เออ ว่าน้ำมาแล้วนะ ขึ้นไปโลด ขึ้นไปหาผู้ เอาที่เพิ่นได้เก็บก็เก็บโลด
เฮาเห็นหมากหลายหลายแท้อยู่นะ
โอ้ เจ๊ มีซ้อม มีซ้อม
ซ่อมแล้วเขาก็บ่ได้เกี่ยวแล้ว ต้องซ่อมน้ำนี่แหละ ได้น้ำนี่แหละก่อนหมู่พี่น้องเอ้ย สำคัญที่สุดเลย บ่มี
คันบ่ซ่อมได้ก่อน เฮาสิอาบน้ำแนวใด
ก็ยังว่าขึ้นอยู่ที่น้ำเบิดทุกอย่าง บ่มีน้ำงานไม่เดินเลย
ตกต้นสีดาบ่ อันนี้หมากพอดีเป๊ะเลย อันนี้
มา โยนมาพี่
มันสิแปะ
เอามา พอลง เออ เห็นบ่เลย สีดาก็เริ่มเหียนแน่แล้วบัดนี้ เริ่มเหียน เริ่มเบิด ไผก็มา ไผก็แซ่บ ไผก็กิน เนยบ่ปิดถิ่มนี่คือเบิดเลย เพื่อสิได้รถปั่นข้าวก็เลทไปอีกพี่น้องเอ้ย ยังเอารถปั่นไปซ่อมอยู่ว่าซั่น อ้าว คือบ่ได้ละสิได้ปั่น เฮาก็ เมื่อวานนี้เฮาคิดว่าฝนสิมา ก็เลยเร่งเพิ่น พอฮู้ว่าฝนบ่มาก็อย่าดอก เพิ่นมาปั่น คันแม่นเฮาบ่ติดหนี้เขาไว้ เฮาก็ย้านเอารถคนอื่นอยู่ เฮ็ดแล้วเนย แม่เฒ่าเทนเอาเลยบ่ เอาแล้วก็เอา มีแต่ว่าแม่เฒ่าเทนเอาบ่ ยังอยู่บ่ ยกใหม่เลยพี่น้อง ยกเครื่องใหม่ ซื้อมาใหม่เลย น้ำออกเลย เป็นจั่งใดดาว มันไหม้อีหลีเนาะ จนว่าน่ะ ดึกเอาไฟมาบ่พอ
มันไหม้แล้วไฟมันตก
เอาว่าได้ไหมเขาว่า เจ้าเขาว่าได้ไหมนะ มันไหม้ แต่ว่าใบพัดมันจุดว่ามันน่ะ
เออ มันไหม้แล้วไฟมาบ่พอ มันตกปับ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 เนี่ย เห็นบ่
มันเลยเฮ็ดให้ไฟมาบ่พอเนาะ
มันไหม้ ก็บ่ได้คิดว่ามาส่องเบิ่ง บ่ได้บอกว่าส่องเบิ่งใบพัดกับกู
เอาหม้อมาหน่อยแม่เนย หม้อมา
กูมันเรียบร้อย
ห้องน้ำชาไปโรงเรียนซะ
ฮัทชา ไปโรงเรียนเด้อ ไปโรงเรียนเด้อ มาโรงเรียน
สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง
โอ้ อยู่เกี่ยวปะลุง
เฮ้ย เดี๋ยวนี้แหละ สบายดีปะลุง
นี่นี่ โอ้ย งามแท้ๆนะ เชิงดอกมันนะ เข้าไปนะเนย
เออ
เห็นบ่ เชิงดอกมัน เข้าไปอีกทางใน เออ นั่นแหละ
นางเล่นหมากงาม หมากงามที่สุดเลย
เออ เดี๋ยวส่องเข้าไปเนี่ยก็เห็นนะ
ไป
ทางใด เอามาแต่ไส
อ่ะ มาแต่เครือ
ทางใดเห็นหลายบ่ล่ะจ้า
เอ้ย มดแดงอย่าคบกันแท้ น่าหมากหนึ่ง
ได้ใช้มาแม่น้ำเสีย
น่ะ น่ะ
อยู่สองหน่วยบ่นะจ้า โดยใส่หม้อไว้
บอก
บ่มีบ่
7 โมงแหละ
7 โมงแล้ว ไปโลด สาสุสาสิไปก็ไปโลด
เก็บเอาหมากพริก
อุ้ยนี่หมากบวบพอดีเลย
ใส่ เฮ้ละ <coughs> ใส่เลยเออ
เอาไปหนึ่ง
เอาไปต้ม
ลูกชาย
ไปทางไหนคะ คนละจุดเด็กคอยใส่แดดเลยเนี่ย
พากันใส่ชุดไปเรียนมา พอละฉันนี่กะ เพชรปะโทละ
อันนี้ เอ้านี่มันตีสแคลฮะ
<laughs> กัดมาให้เนาะ แก้วให้ก็งามอยู่บ่เนย
บวกยังหน่อยอยู่
เออมาจังหวัดปะ ออกไปเบิดแล้ว
ไม่น่ายังเอาไปเห็ดคันเบ็ดเด็ก
เอาดิ
นี่
ได้ก็เอารถ
เห็ดบอกเป็น
เดี๋ยวนี่หมางหนึ่งนี่ งานทั้งตีนรถนี่หน่อย
ไหน
นี่นะ
อันนี้
นับไปอีก
เห็นอยู่ ที่ยางมาไกลๆยังไม่เห็นเลยแบบนี้
เอาถือไว้เอาถือไปเลย เอาไปเลยบัดนี้ ใครแต่ บ่ดาวเพิ่นเคยเปลี่ยนนะพี่น้องเอ้ยได้กะ เปลี่ยนให้ยายน้องหลีดก็เปลี่ยนแล้ว ลองเฮ็ดเบิ่งเอง ท่านกับ ได้เสียค่าสร้างอีกได้นี่ได้เสียค่าสร้างเพิ่มไปอีกนี่ ให้ไผเฮ็ดเอง ลองเอง เรียนรู้เองนั่นแหละ อันน้อยยังนอนอยู่ฝลงยังพันตื่น เด้ซุบใส่ใหม่
ใส่ใหม่พี่น้องเอ้ย
อยู่ซื่อก็ตายเนาะ
อาจสิมีสังไปหลอกใบพัดมันไว้มันหมุนบ่ได้มันไหม้มัน
เดี๋ยวเฮ็ดไฟมันเนาะ
มันไปหลุดหลอกใบพัดมันบ่หมุนเลยมันเฮ็ดให้มันไหม้ เห็นนั่นน่ะไขออกมา
เฮ็ดหยัง
ลูกยางจักมาแต่ไสบ่ ลูกยางใน เหนียวๆอ่อนๆน่ะ มาหลอกใบพัดมันไว้ ว่ามันเสียเงินให้ยากยังจะพัดมาแต่ทางใด
จักมาแต่ทางใดก็บ่ว่านี่ก็บ่ได้มีเด็กน้อยนะ
มันบ่เกี่ยวมันมาหลอกอยู่ในพู้ ใบพัดน้ำอยู่ใน หลอกอยู่ในพู้มัน ติด อ้าวมันมาแต่ไสบ่ใครบ่ใคร
ก็เลยเฮ็ดให้ใหม่เนาะ
ไม่ ว่าแล้วมันยังเฮ็ดให้เราเสียเงินมันก็แนวนี้ อยู่ไสมันก็แล่นมาหา
เบิ่งพี่น้อง ท้องฟ้าลาย
มีแกงเห็ดบดเด้ เห็ดบดคือ
หึ บ่ได้แกงติ มื้อนี้ข่อยนะ ข่อยสิซุบใส่ปลา
จะได้ไหมใส่
เอาก็ได้นั่นน่ะ เทิงหัวเถียงนี่นะ เห็ดบดมื้อนั้นนะ กับน้องเนยนะ มึงไปตลาดนะ นี่พี่น้องเอ้ย ปูก็มาแล้ว บวบนะก็ได้ ไปเบิ่งหม้อต้มปลาก่อน เก็บภาพบรรยากาศในเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ